สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังและที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นสันเขื่อนนะคะ ตรงสันเขื่อนก็จะมีร้านอาหารตั้งเรียงรายอยู่หลายร้านนะคะ ซึ่งร้านที่เราเลือกมานั่งทานวันนี้เป็นร้านอาหารสไตล์อีสานนะคะ ซึ่งเป็นร้านชื่อดังและก็มีชื่อเสียงมากๆในโซเชียลนะคะ มีเหล่ายูทูบเบอร์เหล่าคนดังคนมีชื่อเสียงหลายคนมารีวิวที่ร้านอาหารนี้ไปแล้วหลายคนนะคะ ซึ่งอาหารที่เราสั่งมาในวันนี้ก็คือส้มตำปูปลาร้าปลากระพงนึ่งมะนาว ยำรวมมิตรทะเล ราวนมย่าง ต้มยำทะเลนะคะ ซึ่งอาหารที่เราสั่งมาในวันนี้ก็จะมีทั้งที่ราคาถูกแล้วก็ราคาแพงนะคะ ถามว่าราคาถูกราคาแพงยังไงก็คือพูดไปตามความรู้สึกนะคะ เพราะว่าฟ้าใสเองเป็นคนที่ชอบไปนั่งกินตามร้านอาหารดังๆหลายๆร้านนะคะ ทั้งร้านที่มีความหรูหราและก็ร้านที่มีความเรียบง่ายนะคะ อันนี้ประเมินไปตามความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่าบางอย่างที่ร้านนี้ก็แพงนะคะ เมนูบางอย่างที่ร้านนี้ก็ราคาเหมือนตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ ไม่ได้ดีหรือว่าแย่จนเกินไปนะคะ ส่วนที่ค่อนข้างจะไม่โอเคในวันนี้ที่มาก็คือเกี่ยวกับการให้บริการนะคะ เพราะว่าปล่อยให้ลูกค้ารอนานมากนะคะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ช่วงต้นเดือนหรือว่าช่วงสิ้นเดือนตังออกนะคะ ถ้าเทียบกับปกติที่เคยมานะคะ ก็จะคนเยอะกว่านี้ แต่ว่าเราจะรอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่วันนี้ที่มารอไป1ชั่วโมงกว่าจะได้ของตามเมนูที่สั่งมาจนครบทุกอย่างนะคะ ซึ่งก็บวกกับความหิวด้วยนะคะ ก็หิวจนตาลายเลยค่ะ รอไป1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ คนก็เยอะมากๆนะคะ ลูกค้าก็เยอะมากๆ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าทุกครั้งที่มานะคะ คือเคยมาร้านนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ที่มาเป็นครั้งที่ทำ YouTube แล้วก็เลยมีโอกาสได้อัดคลิปมาลงในช่องทางของตัวเองนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารชื่อดังนะคะ หลายคนก็จะรู้จักมักคุ้นและก็คุ้นเคยกับร้านนี้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อร้านแค่มองเห็นตามภาพในคลิปหลายคนก็คงจะนึกออกว่าร้านอาหารที่พูดถึงนี้อยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าใครเคยมาแค่เห็นภาพปรากฏในคลิปนี้ก็คงจะรู้จักชื่อร้านแล้วนะคะ แต่ที่ถ่ายให้เห็นนี่คือแค่ป้ายของร้านอื่นนะคะ ไม่ใช่ป้ายของชื่อร้านที่เราไปนั่งทานนะคะ ร้านอาหารที่นี่จะมีอยู่หลายร้านมากนะคะ ทั้งร้านอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารภาคใต้นะคะ ร้านอาหารที่นี่จะตั้งอยู่ริมสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทั้งขาประจำและก็ขาจรจะชอบมาจอดรถนั่งรับประทานอาหารที่นี่ เพราะว่าแดดร่มลมตกวิวสวยบรรยากาศดีท้องฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะ ดื่มด่ำฉ่ำปอดที่สำคัญตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะ หลายคนก็จะชอบมาทำกิจกรรมร่วมกันเป็นครอบครัว บางคนก็จะมาเพื่อตกปลานะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสันเขื่อนก็จะเป็นแหล่งปลาชุกชุมนะคะ สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนทั่วไปมาตกปลาเพื่อนำไปขายหรือรับประทานเป็นอาหารได้นะคะ ริมสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางพระเป็นแหล่งสันทนาการของนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถมานั่งปิกนิก นั่งสังสรรค์ปาร์ตี้รับลมชมวิวทำกิจกรรมสันทนาการกันภายในครอบครัว ขับรถชมวิวชมบรรยากาศ ปูเสื่อปูสาดนั่งชมวิวชมบรรยากาศนั่งปิกนิก ฟังเพลงดูหนังทำกิจกรรมส่วนตัวร่วมกันภายในครอบครัวได้นะคะ ที่นี่จะตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วยังไม่เคยมาเกิดความสนใจ อยากเดินทางมาที่นี่สามารถปักหมุดปัก GPS แล้วเดินทางตามหมุดตาม GPS มาได้เลยนะคะ เส้นทางไม่สลับซับซ้อนนะคะ เดินทางมาง่ายมากนะคะ วิวก็จะสวยเหมือนอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ถ้าในช่วงไหนฤดูน้ำหลากก็จะมีความสวยงามของวิวมากขึ้นกว่านี้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะเขียวขจีมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ที่เรามาถ่ายคลิปเป็นช่วงต้นฤดูฝนนะคะ ก็ยังเห็นว่ามีความสวยงามตระการตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เป็นแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ รอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆนะคะ หากท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ